เดินมาเลยนะครับ
สวัสดีครับ น้องๆ และผู้ชมรายการตีสิบทุกๆคนครับ ก็สำหรับของขวัญชิ้นนี้พี่ติ๊กกับพี่แอฟมอบให้ครับ
เราสองคนนะคะ พันตรีประจักษ์กับวนิดา ยินดีอย่างยิ่งเลยนะคะ ถึงแม้ของขวัญเนี่ยอาจจะมูลค่าไม่ได้มากมายนักนะคะ แต่ว่าเราสองคนมีความตั้งใจอย่างยิ่งค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆครับ จากนี้และตลอดไปเลย
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยทวยเทพไทยที่สถิตในไตรภพจงบันดาลพรอันประเสริฐให้ทุกท่านสำลิดผลดังใจคิดค่ะ ตลอดปีตลอดไปในทุกๆเทศกาลเลยค่ะ
เอาละฮะได้มาแล้ว10 คนนะฮะ
เราจะได้รู้ว่าคุณแอฟกับคุณติ๊กคุณวนิดานี่นะฮะเขามอบอะไรมาให้
ครับ ให้จับตั้ง10 คน
ตั้ง10 คนเปิดไปเลย
ความรักไม่ใช่งานเลี้ยง ฉะนั้นอย่ามีวันเลิกรา
มีมากดีกว่ามีน้อย แต่มีน้อยยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย
เอาละฮะได้มาแล้ว10 คนนะฮะ
เราจะได้รู้ว่าคุณแอฟกับคุณติ๊กคุณวนิดานี่นะฮะเขามอบอะไรมาให้
ครับ ให้จับตั้ง10 คน
ตั้ง10 คนเปิดไปเลย
โอ้โหเป็น
เชื่อแน่ว่ามีซอง10
ซอง
ซองแน่นอน
ครับ
นะครับ นับดูกันละกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ซองจริงๆด้วย
10 คน
ทีนี้ก็สงสัยว่าในซองเนี้ยมีเงินอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ครับ ฮะ
เอานับเลยดีกว่า
ครับผมนับเป็นตัวอย่างนะฮะ1 ซอง
นะครับ เป็นตัวอย่างหนึ่งซองในนี้บอกว่ามีเงินเท่ากันหมดนะครับ
มีเท่ากันทุกซองนะครับ
แบงค์ใหม่เอี่ยมเลยฮะนับยากมาก1
ครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 10,000 บาท
ครับ 10,000 บาททุกคนนะทุกซอง
ทุกคนครับ
ครับ
จริงๆในนี้เขียนเอาไว้เรียบร้อยนะครับที่มุมซองติ๊กแอฟ 10,000 บาท
ครับทุกซองเขียนไว้แบบนี้นะครับ
ต่อ1 ซอง
นะครับ
แสดงว่าคุณติ๊กกับคุณแอฟมอบมา
ครับ
100,000
100,000ครับโอ้ทั้งหมด รวมมูลค่า 100,000 บาทนะครับ
มอบเลยครับแต่ละท่านมอบเลยครับ